หนึ่ง
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับตาอ้วนชวนหิวอีกแล้วนะครับผม มาดูกันนะครับวันนี้ว่าผมมีเมนูอะไรมาเสนอนะครับมาดูกันเลยนะครับ มาเลย ดูวัตถุดิบก่อนนะครับมี หอยปากเป็ด หอยตะเกียงหรือหอยลากนะครับ ผมเอา มาล้างนะครับกรรมวิธีของเขาคือซื้อมาจากชาวประมงเนี่ยครับแล้วเอามาล้างให้ขี้โคลนมันออกแล้วก็ตัดปลายราก นี่ครับเนี่ยตัดปลายรากเห็นไหมดูนะครับตัวมันจะเหมือนคล้ายๆตีนเป็ดปากเป็ดดูนะครับ โอเค ดูนะครับวัตถุดิบนะครับมีหอย ปากเป็ดนะครับหอยตีนเป็ดนะครับผม ผมจะทำเมนูอะไรดูก่อนดูก่อนนะครับ ผมจะทำเมนูหอย ตีนเป็ด ผัดต้มยำแห้งนะครับตาอ้วนชวนหิวจะทำหอยตีนเป็ดผัดต้มยำแห้งนะครับผมท่านผู้ชมมาดูกันเลยมาเครื่องต้มยำก็มี นี่ครับ
ตัวช่วย
ตัวช่วยของต้มยำก้อนนะครับผักชีใบเลื่อยมะเขือเทศ หัวหอมหั่น ข่าตะไคร้แล้วก็พริกเผานะครับพริกเผาต้มยำ แล้วผงปรุงก็มีผงปรุงรสน้ำมัน มะนาวน้ำปลามีแค่นี้นะครับผมมากระทะร้อนแล้วครับมาจัดการได้เลย มาเลยนะครับขั้นตอนแรกนะครับท่านผู้ชม เอาน้ำมันเทลงไปก่อนนะครับมา เอาน้ำมันเทลงไปก่อนโอ้ยน้ำมันร้อนแล้วครับนี่ ร้อนแล้วครับมา น้ำมันเทลงไปก่อนนะครับ แล้วขั้นตอนต่อมานะครับผมท่านผู้ชม สักครู่สักครู่ นี่ครับ เอาทุกอย่างลงไปผัดกับน้ำมันเลยนะครับ เพิ่มความหอมนะครับให้มันเป็นหอมแบบหอมต้มยำเลยนะครับเอาลงไป นะครับ ครับ เอาลงไปผัดนะครับผม ผัดให้หอมเลย ผัดต้มยำแห้งนะครับท่านผู้ชม นะครับ ผัดให้หอมโอ้กระเด็นกระเด็นกระเด็น ผัดให้หอมเลยนะครับ นี่ผัดให้หอมเลย นะครับ ถ้ามันเหลืองไฟแรงนิดนึงเราเอาน้ำใส่ไปหน่อยได้นะครับท่านผู้ชมไม่ซีเรียสนะครับ ให้น้ำมันไปนวดช่วยนวดนะครับ เพราะยังไงเราก็ต้องผัดให้แห้งอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับผัดให้หอมไปเลยนะครับ เห็นไหมเครื่องต้มยำ โอ้โห เดี๋ยวตาอ้วนจะแสดงให้ดู มา ขั้นตอนต่อไปนะครับมาพริกเผาใส่หมดเลยนะครับ พริกเผาต้มยำ ใส่หมดเลยนะครับ มา ยีให้มันละเอียด ไม่ต้องซีเรียสนะครับถ้ามันติดกระทะเอาน้ำคอยๆเติมไปหน่อยครับเพราะน้ำเราจะคอยนวดให้แห้งอยู่แล้ว
ถ้ามันแห้งไปเนาะ
ใช่
เอาน้ำใส่
เดี๋ยวให้ตากล้องถ่ายดูนะครับมันจะเป็นน้ำขลุกขลิกก่อนนะครับ เราต้องการน้ำเจ้มจ้นของต้มยำ เอาพริกเผาไปผัดกับเครื่องต้มยำหน่อยนะครับมาดูนะครับ โอ้โห หอมๆเลยหอมพริกเผาหอมเครื่องต้มยำแล้ว นี่ครับเป็นต้มยำแห้งแล้วนะครับใครจะไปประยุกต์ทำเมนูอย่างอื่นก็ได้นะครับ ร้อนๆเลยนะครับ ขั้นตอนต่อมา ใส่ตัวช่วยนิดนึง ผงต้มยำชุบไป
ต้มยำก้อนเนาะ
ต้มยำก้อนครับแล้วก็ ไปบี้ให้ละเอียด มันจะได้ความหอมเพิ่มขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง ครับนี่ครับเริ่มสีสันดูนะครับเครื่องต้มยำเรานะครับ มา ขั้นตอนต่อไปไม่รอแล้วครับ หอยเลยนะครับ วัตถุดิบหลักนะครับหอย วัตถุดิบหลักนะครับหอยครับใส่ลงไปเลยโรยลงไปเลย มา เอาละครับหอยก็จะมีน้ำอยู่ในตัวนะครับ แล้วก็ผัดไป นะครับผัดไปเรื่อยๆรอให้หอยสุกนะครับท่านผู้ชม รอสักครู่นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาปรุงกันเลยรอสักครู่ให้รอให้หอยสุกก่อนนะครับท่านผู้ชมโอเค เอาละครับท่านผู้ชมมาเลยนะครับผัดหอยสักพักหนึ่งจนหอยสุกแล้วครับมาดูยังไงหอยสุกปากมันจะอ้านะครับท่านผู้ชมมันจะอ้านิดๆถ้าหอยชักตีนมันจะอ้านิดๆครับผมเนี่ยครับมันจะอ้า นี่ครับปากมันจะอ้านิดๆครับดูนะครับเนี่ยครับมันจะอ้านิดๆเห็นไหม มันจะอ้านิดๆนะครับเดี๋ยวเอาใหม่ นี่นะครับมันจะอ้านิดๆเนี่ยครับผม มาดูวิธีการนะครับเนี่ยแหละครับเราผัดจนแห้งเลยครับผัดต้มยำ ผัดจนแห้งถ้าเกิดมันแห้งไปนะครับท่านผู้ชมเราผัดนานๆแล้วมันแห้งไปเราเติมน้ำไปก่อนก็ได้ครับ เติมน้ำไปหน่อยก็ได้ครับแล้วเดี๋ยว มันก็จะแห้งไปเองเราผัดจนฝ่าจะแห้งนะครับผมหรือถ้าเกิดน้ำหอยมันเยอะหน่อยก็ผัดจนฝ่าน้ำหอยมันจะแห้งครับผม มาเรามาถึงขั้นตอนการปรุงรสนะครับ มา มีอะไรบ้างมาดูนะครับท่านผู้ชมมาเลยนะครับมีน้ำตาลครึ่งช้อนโต๊ะครับใส่ไป น้ำปลา ครับน้ำปลามัน2ช้อนโต๊ะครับ น้ำมะนาว 3-4 ช้อนโต๊ะครับผมใส่ไปเลยออกเปรี้ยวๆครับเน้นเปรี้ยวครับ มาแล้วก็ผงปรุงรส1ช้อนชา โอเคมาเลย ชึบชึบมา คนให้เข้ากัน เป็นอันวิธีสุดท้ายแล้วนะครับผม มาครับเดี๋ยวเราก็จะเตรียมตักลงจานแล้วนะครับ มา ดูนะครับท่านผู้ชมคนให้เข้ากันครับให้ความเปรี้ยวความเค็มความหวานที่เราปรุงไว้เข้าไปในเนื้อหอยอีกนิดครับตอนที่หอยมันอ้านะครับให้มันเข้าไปในเปลือกในเนื้อนะครับ พอคนให้มันเข้ากันแล้วปุ๊บ มันก็จะอร่อยข้างในแล้วครับตอนเราลูดหอยออกมานะครับ มันจะปรี๊ดเลยครับมา มา อ่ะโอเคท่านผู้ชม มาเสร็จแล้วครับผม มาเลยโอเคเดี๋ยวตักลงจานกันเลยนะครับท่านผู้ชมมาดูเลยนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมมาตักลงจานแล้วนะครับมาดูนะครับ มาโอ้โหน่ากินนะครับดูโอ้โหหอมๆเลยนะครับ นี่ลงจานแล้วนะครับ เขาทำแต่ผัดฉ่ากันผมผัดต้มยำแห้งนะครับทำผัดต้มยำแห้งนะครับ นี่เป็นไงครับท่านผู้ชม โอ้โหผัดต้มยำแห้งรูดกันมันเลยครับ
รูดไปให้ปากเบินเลยนะ
โอเคเรียบร้อยแล้วครับ โอเคเดี๋ยววางนะครับ มา โรยผักชีไปด้วยหน่อยนี่เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมเป็นไงครับ หอยตีนเป็ดผัดต้มยำแห้งส่วนที่เหลือจะไหม้แล้วครับเดี๋ยวผมขอยกกระทะออกก่อนนะครับโอเค ไปครับจริงเอาละครับท่านผู้ชมมาถึงขั้นตอนการชิมหอยตีนเป็ดผัดต้มยำแห้งบายตาอ้วนชวนหิวนะครับ มาดูเลยดูเลยดูเลย มาอันไหนอันไหนอันไหนอันนี้ก่อนนะนี่อันนี้ลากยาวลากยาว นี่นี่นี่ อ่ะครั้งกินครั้งแรกเหมือนกันเนี่ย อร่อย แกะก่อนนะ นี่ครับ นี่ครับ มันเหมือนหอยลายอ่ะ นะครับ เหมือนหอยลายอะครับ ท่านผู้ชม มันเหมือนหอยลายอะครับแต่มันกึดกึดกว่าครับนี่ครับ มันสุกแล้วนะครับต้องใช้มือครับเมนูนี้เหมาะกับการกินมือมากเลยครับ นี่ครับแล้วมันมี ต้มยำติดอยู่นะครับเนี่ยมันจะเปรี้ยว โอ้โหนี่ครับ หอยนี่มันจะมีใหญ่นิดนึงมันจะเหนียวเหนียว ดูนะครับ ดูครับดูครับ กันเลี่ยน ที่ผัดต้มยำเพราะแบบนี้มันกันเลี่ยนเราดูดเปลือกหอยได้ดูนะนะระวังบาดนิดนึงนะ ท่านผู้ชมดูนะโอ้อร่อยว่ะ อร่อยว่ะเอาตัวที่มีขานี่ขาดูนะ นะครับท่านผู้ชมตัวที่มีขาโอ้ยโอ้ย อ่ะผมแกะตัวที่มีขาเลยนะ อ๋อใช้เวลานิดนึง มานี่นี่นี่ ตัวที่มีขานี่นี่นี่ดูนะครับท่านผู้ชม เมนูนี้ต้องใช้มือด้วยนะครับ ดูขานะขามันจะกึดกึด กึดกึด อร่อยอร่อย ฝากเมนูนี้ไว้ด้วยนะครับท่านผู้ชม ครับ หอยตีนเป็ดนะครับผมหอยตีนเป็ดผัดต้มยำแห้งนะครับบายตาอ้วนชวนหิวนะครับผมฝากด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับโอเคครับ ไปก่อนนะครับสวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ